สวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะคะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวสุกัญญาศรีสว่างค่ะ เป็นครูโรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองค่ะ ประวัติการศึกษานะคะ ข้าพเจ้าจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ คณะครุศาสตร์ สาขาศิลปกรรมค่ะ ปัจจุบันนะคะ ข้าพเจ้ารับราชการมาแล้วนะคะ เป็นระยะเวลา หก ปีค่ะ ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตั้งอยู่ในตำบลพะตง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ปัจจุบันนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนค่ะ ข้าพเจ้านะคะ ขอนำเสนอแรงบันดาลใจนะคะ สภาพปัญหาบริบทของนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ค่ะ ข้าพเจ้านะคะ จัดการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะค่ะ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ โดยการจัดการเรียนการสอนของข้าพเจ้าเนี่ยได้มีการนำหลักสูตรสถานศึกษามาวิเคราะห์และก็ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ให้เหมาะสมกับนักเรียน และก็บริบทของโรงเรียนนะคะ รวมถึงท้องถิ่นด้วยค่ะ ซึ่งสภาพปัญหานะคะ ตอนนี้นะคะที่ได้พบเจอเป็นอย่างหนักเลยก็คือ นักเรียนย้ายถิ่นฐานตามผู้ปกครองนะคะ มาเรียนที่โรงเรียนค่ะ โดยนักเรียนนะคะจะเป็นนักเรียนชาวต่างชาติและนักเรียนต่างจังหวัดนะคะ มีนักเรียนย้ายกลางคันเป็นส่วนใหญ่ค่ะที่เข้ามาเรียนนะคะทำให้นักเรียนเนี่ยขาดอุปกรณ์ในการเรียนค่ะ ขาดอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีนะคะ แล้วก็ขาดพื้นฐานทักษะทางด้านศิลปะเป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่านักเรียนไม่ได้เรียนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ และนักเรียนส่วนใหญ่นะคะที่ได้มีการ จัดการเรียนการสอนนะคะ จะเป็นนักเรียนชาวต่างชาติค่ะ โดยเฉพาะนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมีนักเรียนชาวต่างชาติเนี่ยมาเรียนเป็นจำนวนมากค่ะ คือจะทำให้นักเรียนนะคะไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าสื่อสาร และเขาเนี่ยค่ะจะไม่กล้าตอบโต้กับคุณครูด้วยค่ะ ข้าพเจ้านะคะจึงคิดวิธีการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะนะคะ เพื่อพัฒนานักเรียนนะคะให้ได้รับการเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ภายในชั้นเรียนนะคะ พร้อมผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติธรรมจริงค่ะ ข้าพเจ้านะคะจึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ในรายวิชาศิลปะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะ เรื่องศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นแผนการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องรูปร่างรอบตัวฉันค่ะ ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานทางด้านศิลปะนะคะ และสามารถต่อยอดในรายวิชาอื่นๆ ดังนั้นนะคะ ข้าพเจ้าจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ขั้นนำก็คือ ขั้นแรกนะคะ คุณครูจะมีเพลงอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันร้อง เราจะช่วยกันทบทวนทบทวนเนื้อเพลงนะคะ และพร้อมให้นักเรียนเนี่ยร้องเพลงและแสดงท่าเต้นต่างๆนะคะ และหลังจากนั้นคุณครูก็จะกระตุ้นคำถามให้นักเรียนสังเกตว่าภายในเพลงเนี่ยมีอะไรบ้าง เพื่อเราจะได้เชื่อมโยงเข้าเนื้อหาค่ะ ขั้นที่สองนะคะ ข้าพเจ้าเนี่ยได้จัดกิจกรรมโดยการมีภาพมาให้นักเรียนสังเกตค่ะ ว่าภาพสองภาพนี้ค่ะ เป็นภาพอะไร แล้วให้นักเรียนช่วยกันเปรียบเทียบค่ะ ว่าภาพนี้เป็นภาพที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือภาพที่ธรรมชาติสร้างขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะมี หมวกหันฟ้าค่ะเป็นหมวกนะคะที่คุณครูได้จัดทำขึ้นมา โดยมีความหลากหลายแตกต่างกันออกไปนะคะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนคนละหนึ่งหมวกภายในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มเนี่ยจะมีนักเรียนทั้งเก่งกลางอ่อนนะคะ ให้นักเรียนสวมหมวกค่ะ สวมหมวกและช่วยกันพิจารณาภายในกลุ่มนะคะ ว่าหมวกที่ตัวเองได้รับนั้น เป็นหมวกที่เกิดจากรูปร่างที่ธรรมชาติสร้างขึ้น หรือรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนนะคะจะร่วมกันช่วยพิจารณานะคะ พร้อมกับออกมานำเสนอค่ะว่าสิ่งที่ตนเองได้นั้นคืออะไร หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติค่ะ โดยนักเรียนแต่ละคนนะคะสำรวจสิ่งของรอบตัว และลงมือวาดนะคะว่าสิ่งที่ตัวเองจะวาดนั้นเป็นรูปร่างที่ธรรมชาติสร้างขึ้น หรือเป็นรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ภายในกรอบที่คุณครูกำหนดมาให้ค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ แยกแยะและจำแนกออกนะคะ ว่าสิ่งสองสิ่งเนี่ยมีความแตกต่างและความเหมือนกันอย่างไรนะคะ พร้อมให้นักเรียนนะคะ ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะและร่วมกันช่วยตรวจสอบนะคะ ทั้งคุณครูและก็นักเรียนนะคะ ภายในห้องเพื่อนๆนะคะ ช่วยตรวจสอบว่าที่เพื่อนๆนำเสนอมานั้นถูกต้องหรือไม่ค่ะ ส่วนขั้นสรุปนะคะ ข้าพเจ้านะคะ ได้ตรวจสอบใบงานนะคะ และก็ความเรียบร้อยความถูกต้องนะคะ ในการบันทึกใบกิจกรรม และก็แบบประเมินในด้านต่างๆ ตามที่กำหนดไว้ด้วยค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ นักเรียนเนี่ยได้มีการเรียนรู้เรื่องรูปร่างรอบตัวฉันใช่ไหมคะ มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนเนี่ยมีการทำงานเป็นกลุ่ม มีการทำงานแบบเพื่อนช่วยเพื่อน มีการสร้างความสามัคคีภายในกลุ่มด้วยนะคะ และก็ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีความกล้าแสดงออกในการนำเสนอผลงาน มีการภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง และส่งผลให้นักเรียนนะคะ ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ และการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับประเด็นท้าทายของข้าพเจ้าด้วยคือ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องรูปร่างรอบตัวฉัน โดยใช้กิจกรรมหมวกหรรษาค่ะ ผลที่เกิดกับนักเรียนนะคะ จากการใช้นวัตกรรมนะคะ การจัดการเรียนการสอนโดยงานวิจัยนะคะ เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รูปร่างรอบตัวฉัน พบว่าก่อนใช้สื่อการเรียนการสอนเนี่ย นักเรียนคิดเป็นร้อยละหกสิบห้านะคะ หลังทำแบบทดสอบ และเมื่อใช้สื่อในการจัดการเรียนการสอนนะคะ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบสี่ค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะมีผลการทดสอบที่มีค่าพัฒนาขึ้น เป็นการแก้ เป็นการชี้ให้เห็นว่าสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เป็นไปตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษากำหนดได้ค่ะ ผลที่เกิดกับครูผู้สอนนะคะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศนะคะ รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมค่ะ Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะ รางวัลสปท โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ค่ะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะและได้เข้าร่วมการประกวดนะคะ รางวัลทรงคุณค่า สปท โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ค่ะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต สอง ค่ะ รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมนะคะ Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ รอรุ้นรางวัลกันต่อไปค่ะจากการดำเนินงานนะคะ การพัฒนาผู้เรียนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ข้าพเจ้าจะพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ